สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับนี่เจ้าเป็ดเต้นได้ของเราครับนี่ อ่าเต้นโชว์นะครับ นี่เอา เอา โอ้เต้นเชื่องช้ามากตัวนี้ครับ กับตะเปยโลเราดีกว่าครับ อ่า กับนี่ดีกว่า อ่านี่ครับปลาเราดีกว่าปลานิโม่นะครับปลานิโม่ อ่าแน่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 เล่นโชว์หน่อยแล้วกับลิงดีกว่าครับลิงดีกว่า แน่ อ่า มีอะไรอีกครับ อ้าวกลับมาปิกาจูแล้วดีกว่าครับ แน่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 โอ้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  กับเจ้าเป็ดเราดีกว่ามีเป็ดอีกตัวหนึ่งครับนี่ อันนี้เป็ดตัวนี้ครับเป็ดตัวนี้ใส่หัว แน่ อ้าวครับเจ้าหมานี่ครับหมาคนปุยเรา แน่อ้าวหมาเห่าครับหมาเห่าคนใหญ่เลยครับตัวนี้ครับแน่ โอ้ มีกอริลลายักษ์ตัวนี้ครับเดินครับเดินจะมากินหมาแล้วครับ นี่นี่หมาเห่าครับหมาเห่ามันหมาเห่ามันนี่แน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 ่ โอ้ ดีเลยโค เอา เอาเอาจระเข้ก็มาครับจระเข้มาแล้ว แน่แน่แน่เดินครับเดินครับเดินครับเดิน อ๋อ นี่ไดโนเสาร์คอยาว อ่า นี่นี่เจ้า Triceratops แน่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  ฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย